สวัสดีครับพบกับรายการก่อนแคสเกมนะ ช่วงนี้อยู่กับผมกรนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับเครื่องยิงธนูนะ ตอนนี้ผมได้เตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้ว จะมาทำไฟวนกันเย้ นะ โอเค เราก็จะทำแบบ
บอกว่าที่ลำพูนฝนตกเดี๋ยวค่อยกลับ
อย่างนี้ เออ ห่างมาหนึ่งช่องเดียว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค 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 นี่คือประหยัดพื้นที่ที่สุดนะ อืม แป๊บนะ ครับ มัน ทำผิด คือตรงนี้ต้องเป็นเลสโตนนะ ตรงเนี้ย ต้องเป็น นี่ What the fuck โอเค เดี๋ยว โอเค โอเคนะครับ เตรียมยิง What the fuck โอเค fail no โอเค ยืนมา ยืนมาอย่างงี้ โอเค โอเค นะครับ จะยิงเป็นออโต้เลย นะ เดี๋ยวขอตัดกระแสไฟแบบ คืออย่างเงี้ย มันจะไม่เร้าใจนะ เราจะต้องใช้ลาวา โอ้ย ทะลุ เย่ โอ้ย go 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 อย่างนี้จะต่อเนื่องกว่า ไม่เหมือนคลิปที่แล้ว นะเอ่อพื้นที่ก็จะมีประมาณนี้แหละ ตึงตึกตึงตึกตึงตึกตึง ตึงตึกตึง สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะ ก็จะ อ่ะเราจะมา ครั้งสุดท้ายกันมันก็ปล่อยมันยิงไปงั้นนะก็ขอบคุณครับ